Hello?
Peekaboo.
หาลักแนวอื่นมาอีก คุณต้นหมักซิดาข่อยนะ เพาะจากเมล็ดนั่นเนี่ย ซื้อมากินแล้วก็ปลูกนะเนาะ เจ็ดเดือน นี่เจ็ดเดือนแปดเดือนแล้วใกล้จะครบปีแล้วเนาะ เป็นดอกตอนนี้ ตอนแรกบักดอกหนึ่งแบบนี้ล่มล่มมันแห้งเนาะเอาออกมาใหม่ๆน่ะเนาะ หักงาหัก พุ่นน่ะตะโปะตะเปะหลายๆ มันก็ติดง่ายอยู่เด้บักซิดานะเพาะก็ติดง่ายอยู่ดอก เบิ่งพุ่นน่ะ เห็นบ่ ตะเปาะตะแปะนี่ พุ่นน่ะโอ้ยลมแห้งคัก มาแกะทำไมมาทำรั้วทำไมแม่ไปซื้อมาแล้วล่ะวันนี้แม่ไปซื้อตะข่าย ไม่ใช่แม่หรอกพ่อไปซื้อตะข่ายมา จะล้อมาจอดแล้วทีเนี้ย ไม่ต้องเข้ามาใกล้สวนผักแม่เลยทีเนี้ยจอด เนี่ย ตัดหญ้าไปสองมือเท่านั้นเด้ มือนี้มือที่สองซ้ำ ว่าขึ้นเต็มเลย ตัดบ่จำละมั้งนี่เนาะ พุ่นนะ ทำอะไรมาดื้อ มาดื้อทำอะไร อยู่ซื่อๆแม่ก็ทักบ่จอดนี่ซื่อๆแม่ก็ว่าดื้อแม่ก็ด่าบ่แจกจอด ห่อนที่ละอีพอข่อยไปเข้าบ้านไปไปตากแอร์ในบ้านเด้อ ไปไหม ปกติตอนเย็นๆเนี่ยนี่อากาศมันเย็นเนาะบัดนี้เอาโอ้ยอบเอา บ้านจอดนี่ไม่ดีเลยหนาวก็หนาวเกินร้อนก็ร้อนเกินระเบิดระเบ้อ มาจอดเนาะ แจ็คร้อนเหรอลูก เดี๋ยวแม่จะถ่ายยอดยอดมะกรูดแม่เห็นไหม ปกติก็จะเด็ดออกหมดนั่นแหละเด็ดออกแล้วรอบสองนี่ แห้งเด็ดแห้งงามเนาะเขาก็สิเอาอันเอาใบเก่าออกให้หมดเพราะว่ามันจะผัดใบแล้วมันก็จะเหลืองแล้วมันก็จะกลายเป็น เห็นบ่ล่ะ นี่เห็นบ่รอบที่แล้วนี่ คอยเด็ดออกเบิดอันแกะออกเบิดหล่อนแกแสกเลยเด้ยังตะโค้งมัน ทีนี้มันขึ้นเลยเห็นไหมงามคักขนาดยาว แต่อันนี้เลี้ยงในในไฟนะคะ เพื่อนๆอันนี้เลี้ยงในไฟเนาะเพิ่งจะเอาออกมาวันนี้เพราะว่าวันนี้แดดจัด แล้วเขาก็จะมีแดดตลอดไปแล้วทีนี้ก็จะเอาออกมาเลยนั่นแหละเนาะ ก็ปิดไฟแล้วทีเนี้ยพักไฟไว้ประมาณ สามสี่เดือนนะเนาะเดี๋ยวก็จะหิมะมาอีกรอบก็พักไฟ ไฟนั่นก็ซื้อเท่เดียวก็ได้สามปีแล้วดีคัก เห็นไหมมันเจริญมันจะเจริญเติบโตในไฟดีมากๆผลเด้ ผลหนายอดบักงามหนึ่ง ยอดมะกรูด คักสว่าคักคักผลน่ะ ยอดบักงามหนึ่ง ก็แตกดีแต่ฮะ นี่ผ่านการตัดกิ่งแล้วเรียบร้อยเนาะปกติเนี่ยบ่ อันใหญ่เป็นพวงเป็นพวงข่อยก็สิมัดจุ่มใส่กันนั่นนะ ไม่ให้มันโตนั่นนะ นี่เห็นไหม เงามันเห็นบ่แสดงว่าอุดมสมบูรณ์มากๆมันในเงาบักใหญ่นั่นข่อยตัดออกได้ปกติบ่เป็นพุ่มงามงามแต่ว่าข่อยบ่ชอบข่อยให้ให้มันต้องการที่จะให้มันสูงขึ้นเรื่อยๆเห็นเนาะ ให้มันเป็นทรงสูงก็เลยได้มาแนวนี้ สิแต่งอีกอยู่ให้มันเหลือจักสองก้านนี่สามก้านนี่เนาะ เห็นบ่ ตัดไปโหลดเด้ออย่าไปย่านมันตายมันบ่ตาย ต้นมะกรูด อายุสองปีเนาะมะกรูดสองปีแล้ว ใหญ่ปานนี้ก็สุดยอดเลยเว้ยเลี้ยงในไฟก่อนมันสิใหญ่ถ้าเลี้ยงธรรมชาติมันข่อยว่ามันบ่ใหญ่ปานนี้นะ ถ้าเลี้ยงข้างนอกนะ ปกติไอ้มะกรูดมันปลูกยากเนาะ แต่ว่าอันนี้พอข่อยปลูกในไฟนี่โอ้ยจะเป็นประทับใจแห้ง เบิ่งอรดยอดเขาละ มะกรูดก็มักไฟแสงสีเนาะพืชก็เลย พืชชอบไฟแสงสีพะนะโอ้ย อ่อนซ่อน เสียงเปิดแอร์วุ่นๆอยู่พุ่น มันก็เคยออกมานอกบ้านเนาะหมาเนาะปกติเนาะตอนแรงกับแม่ มันในมือนี่ฮ้อนคักฮ้อนแน่ได้ลูกเอ้ย เดี๋ยวก็จะพาเข้าบ้านแล้วมันบ่มีลมไหม เพราะหมู่บ้านนี่โอ้โหบ้าน บ้านสิหมุนแห้งคักลม ตับสิแตกฮ้อนหลาย ไปกินน้ำแข็งในบ้านกันเนาะ เอาแจ็คเนาะไปกินน้ำแข็งในบ้านกันเนาะ เออถามหาลมเห็นว่าเย็นว่าว่ามาละบันโอ้โอ้สบายเนี่ย เริ่มมืดเริ่มค่ำนะนะมันก็เลย ลมเริ่มโซยมาแล้ว ฮ้อนหลาย น้ำยาใหญ่ย้อยย้อย หืมน้ำยาใหญ่ย้อยย้อยพี่จอดนะ พี่แจ๊กอ่ะ น้ำยายาใหญ่ ฮ้อน ตอนนี้บ่ทุ่มเครื่องเลยเด้นี่ มันก็บ่ทันได้มืดปานใดเนาะยามนี่ ดึกๆค่อยออกมาใหม่เนาะจอดเนาะนะแจ๊กเนาะสักสามทุ่มสี่ทุ่มมันค่อยสิอากาศเย็นลง อันนี้มันเอาบ่ไหว เห็นไหม วันเดียวสวยมากๆเลยดอกแอปเปิล บานสะพรั่งเลยที่นี่ขาวจั๊วะ สวยงามมาก ผลนะบู๊ยงามค่ะ ชอบมากๆเลย สวยค่ะ มาบ้านนี่เนาะมือเดียวแต่ว่ามือนี่แดดจัดมากๆเลย อื้อแดดก็แดดคักฮ้อนก็ฮ้อนหนาวก็หนาวโพดดอกเว้ย อืมผู้ใดหอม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  อืม หอมคักเนาะ นี่แหละมักต้นนี่ล่ะ มันกินแสบน้ำดกน้ำมันนะ